เจอกันเป็นประจำนะครับ ไม่มีวันหยุดราชการเห็นหน้าผมแล้ว ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ใบมะกรูด แจ้งตรงแจ้งเตือนมีอะไรก็กดไปให้หมดนะครับ วันนี้ขอเริ่มต้นด้วยการ แสดงความยินดีกับสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ ทีมจากอังกฤษ เมื่อคืนนี้คว้าแชมป์ถ้วยใบเล็กที่สุด แต่จริงๆเนี่ย ถ้าดูจากขนาด ใบใหญ่นะฮะใบใหญ่เหมือนกันแล้วก็ สวยงามมีความวิจิตรด้วยก็คือยูฟายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกชื่อยาวหน่อยก็ขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วกันเมื่อคืนนี้สามารถที่จะเบียดเอาชนะฟิออเรนติน่า นะฮะ2-1ประตูชัยเนี่ยจาร์ลอตโบเว่น ยิงได้ในนาทีที่9มิบเลยนะฮะยิงนาทีสุดท้ายโอ้โหแล้วก็ ในเกมเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์นะครับมีการขว้างปาแก้วคือ นัดชิงเขาเล่นกันที่ปรากนะฮะเมืองหลวงของสาธารณรัฐเช็ก เพราะนั้นเนี่ยนัดชิงยุโรปเมื่อคืนนี้เท่าที่เห็นนะเขาอนุญาตให้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เอาเข้าไปในสนามได้เพราะแก้วที่แฟนบอลของเวสต์แฮมปาลงไปในสนามเนี่ย เป็นแก้วเบียร์พูดตรงๆเป็นแก้วพลาสติกแต่เป็นแก้วเบียร์ถ้าเป็นที่อังกฤษเนี่ยเขาไม่ให้เอาเข้าสนามนะก็ต้องกิน ข้างล่างกินนอกสนามกินใต้ถุนอาจจะมีขายนะครับแล้วก็ไม่ให้เอาขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะ safe ไปในระดับหนึ่งเมื่อวานนี้ มีการขว้างปามันไม่ใช่แค่แก้วมันก็มีวัตถุลึกลับด้วยนะฮะก็ไปโดนศีรษะของผู้เล่นฟิออโอ้โห เลือดไหลเลยทีเดียวนะแล้วก็มีแฮนด์บอล นะครับก็แฮนด์บอลก็ถามว่า แฮนด์บอลไหมสัมผัสมือไหม นะก็สัมผัสในเขตโทษไหมก็ในเขตโทษถามว่า make sense ไหมที่ได้จุดโทษก็ไม่ make sense ก็คล้ายๆกับตอนที่แมนยูได้จุดโทษ นะครับใน FA คัพนัดชิงชนะเลิศนั่นแหละเพียงแต่ว่า รายละเอียดมันแตกต่างกัน เหตุการณ์มันแตกต่างกันแต่มันเป็นแฮนด์บอล เหมือนกันคือ มันก็ก้ำกึ่งกึ่งจะตั้งใจไม่ตั้งใจอ่ะนะแล้วก็มือก็ไป ทำให้ฟุตบอลลูกฟุตบอลมันเปลี่ยนทิศทาง นะครับผู้ตัดสิน ก็ตามกติกาถ้าเคร่งกฎเถนตรง ก็แฮนด์บอลในเขตโทษก็ต้องจุดโทษไม่ใช่ลูกเตะมุม นะครับแต่ถามว่า ถ้าไม่โดนมือ เข้าไหม จังหวะนั้นก็ เวสต์แฮมก็ไม่น่าจะได้ประตูนะก็เป็นแชมป์แรกในชีวิต ในอาชีพผู้จัดการทีม นะครับของ เดวิดมอยส์เลยตั้งแต่คุมเปรสตันนะฮะมาเอเวอร์ตัน นะมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาพังที่แมนยูเนี่ยแหละไปแล้วโซเซียดาดนะครับมาอยู่กับซันเดอร์แลนด์ก็ทำซันเดอร์แลนด์ตกชั้น นะครับมาอยู่กับเวสต์แฮมก็เคยถูก เขาไม่ต่อสัญญาไปเอามานูเอลเปเยกินี่มาแทนแล้วสุดท้ายเปเยกินี่ไม่รอด ก็กลับมาคุมอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็ช่วยให้เวสต์แฮมเนี่ย คว้าแชมป์นะครับเป็น trophy major ระดับ major นะครับอีกครั้งหนึ่ง นับตั้งแต่ล่าสุดเนี่ย เวสต์แฮมได้แชมป์ครั้งล่าสุดคือ FA ครับ 1980 ชนะอาร์เซนอลอะ เทรเวอร์บรูคกิ้งอ่ะพูดไป เด็กรุ่นใหม่แฟนบอลยุคสมัยใหม่คงไม่รู้จักถ้ายุคผมนี่ก็พอรู้จักนะเทรเวอร์บรูคกิ้ง นั่นน่ะคือแชมป์สุดท้าย 1980 ส่วนแชมป์ยุโรปครั้งสุดท้ายไกลกว่านั้นอีก 1965 แชมป์คัพวินเนอร์สคัพนะฮะซึ่งตอนนี้มันก็ สูญพันธุ์ลงไปเรียบร้อยก็ ถือว่าเป็นความสำเร็จนะคือโอเคอาจจะเป็นถ้วย ใบ คุณค่ามันอะ น้อยที่สุดของยุโรป3ใบนะครับน้อยกว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกน้อยกว่ายูโรปาลีกแต่สำหรับทีมอย่างเวสต์แฮมเนี่ย นะผมมองว่า นี่คือชัยชนะนี่คือความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่ นะครับเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของเวสต์แฮมฤดูกาลหน้าก็จะได้ไปเล่นในยูโรปาลีกนะฮะพร้อมกับ ไบรตัน แล้วก็พวกพี่ๆ <laughs> ทีมอังกฤษนะปกติได้ทีมเดียวได้2ทีมใช่ไหมอ่ะก็ เพิ่มอีก1ทีมในฐานะแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกก็ได้แชมป์อ่ะก็ได้เล่นในยูโรปาลีกด้วย <laughs> เฮ้ยคิดไปคิดมาเดวิดมอย แม่งเฮ้ย ได้แชมป์ ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยได้แชมป์มากกว่ามิเกลอาร์เตต้าอีก <laughs> อีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่จะมาคุยกัน ก็ถือเป็นข่าวใหญ่ นะฮะถือเป็นข่าวใหญ่ข่าวเด่นจากเมื่อวานนี้เลย ก็คือเรื่องของนี่ แฟบนี่หาซื้อได้นะเพจวาไรตี้ แมบเอาเฮียใครปิดไฟไอสัตว์โอ้โหนี่ ลีโอเนลเมสซี่นะครับหลังจากที่ประกาศแยกทางนะฮะแยกทางกันโดยยินยอมทั้งสองฝ่ายนะครับ นะประกาศแยกทางกับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นที่เรียบร้อย ตอนแรกเอาอย่างนี้นะผมอะ มั่นใจแบบเต็มประดาเลยเฮ้ย มันไม่มีทางอื่นผมมั่นใจว่าเมสซี่อะ ไม่ไปโกยเงินที่ ซาอุเหมือนพี่โดเพราะว่า ผมมองว่าเงินน่ะไม่ใช่ความจำเป็นของ ลีโอเนลเมสซี่แล้วเมสซี่เขาไม่ได้แบบต้องการทำสถิติว่าเฮ้ยฉันต้องเป็นผู้เล่นที่ได้รับค่าเหนื่อยมากที่สุดในโลกตลอดกาลอะไรแบบนี้เขาไม่ขนาดนั้นแล้วก็ที่สำคัญเอาตรงๆนะ คือพี่โดอยู่ซาอุเมสซี่เขาไม่ไปหรอกเอาตรงๆเขาไม่ไปหรอกนะฮะมันเรื่องอะไรจะต้องไปอยู่ด้วยกันไปทีหลังไปทำไมผมมั่นใจว่าเมสซี่ไม่ได้ไปซาอุ นะครับแล้วผมก็มั่นใจว่าเมสซี่คงไม่ไปทีมอื่นอะ ในยุโรปอย่างในพรีเมียร์ลีกอายุ36แล้วผมว่า เมสซี่อาจจะ อิ่มตัวแล้ว นะครับโอเคอาจจะมีเป๊ป กวาร์ดิโอล่าอยู่แต่ผมมองว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็คงไม่จำเป็นต้องใช้เมสซี่แมนซิตี้ก็ไม่จำเป็นต้องไปเอาเมสซี่มาถึงแม้ว่าจะมีค่าเหนื่อยจ่ายก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมั่นใจมากว่าเมสซี่กลับ บาร์เซโลนาแน่นอนเพราะว่า เขาเกิดมาคู่กันของมันคู่กัน นะครับเมสซี่กับบาร์ซ่าบาร์ซ่ากับเมสซี่เนี่ยมันแยกกันไม่ออกแต่พอเมื่อวานข่าวตูมออกมาก่อนนะครับตอนแรกบอกว่าเมสซี่ไม่ได้กลับบาร์ซ่าแล้วจะไปค้าแข้งใน เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับ สหรัฐอเมริกากับ อินเตอร์ไมอามี่ แล้วก็หลังจากนั้นเจ้าตัวก็คือเลโอเนลเมสซี่ออกมา confirm ข่าวนี้เองเลยนะว่า จริง 100% เพราะว่าให้สัมภาษณ์เลยว่าก็ตัดสินใจไม่กลับไปบาร์ซ่าเพราะว่า กลัว <laughs> กลัวสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นนะกลัวความเจ็บช้ำมันยังคงอยู่อะไรประมาณนั้น พ่อเนี่ยที่เป็นเยนคุณพ่อของเมสซี่เนี่ย ผมจำชื่อไม่ได้ชื่อโฮเก้หรืออะไรจำไม่ได้เขาอยากให้กลับ บาร์ซ่า แต่ สีภรรเมียนะฮะเมีย ไม่อยากให้กลับบาร์ซ่าเมียอยากไปอเมริกา และเลือกทีมดีซะด้วย นะคือทีมที่อยู่ไมอามี่ไมอามี่นี่อยู่ภาค ตะวันออกเฉียงใต้เป็นติ่งๆนะฮะแบบโอ้โหเราถ้าเราดูแผนที่โลกมันจะมีแบบคิวบาเม็กซิโกอะไรเงี้ยคือพูดง่ายว่าแม่งเป็นเมืองชายทะเลอ่ะ คล้ายๆกับบาร์เซโลนานะฮะสายลมแสงแดด นะครับไมอามี่และที่สำคัญ ประธานสโมสรมิใช่ใครที่ไหน พี่เบคฮะเดวิดเบคแฮมเป็นประธานสโมสรแล้วก็เป็นเจ้าของร่วมด้วย นี่น่าเสียดายนะฮะอินเตอร์ไมอามี่เขาเพิ่งปลด ฟิลเนวิลอดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไปไม่งั้นฟิลเนวิลเนี่ย ได้เป็นเจ้านายของลีโอเนลเมสซี่อ่ะคิดดูดินะถามว่าแล้วทำไมฟิลเนวิล ก็เป็นเพื่อนกับพี่เบคอะทำไมถึงถูกปลด นะฮะพี่เบคไม่ช่วยเลยเหรอก็ ผลงานของอินเตอร์ไมอามี่นะฮะอยู่ Eastern Conference ใน Major League Soccer ของสหรัฐอเมริกาเนี่ย ผลงานก็ ถ้าใช้คำแต้จิ๋วก็หลุยถ้วยนะฮะอยู่ท้ายตารางบ๊วยอ่ะนะฮะอยู่ประมาณแบบบ๊วยบ๊วยอ่ะอยู่บ๊วยบ๊วยอ่ะเพราะฉะนั้น พี่เมสซี่ก็ลูกพี่เมสซี่ก็เหนื่อยหน่อยผมเลยไปไล่ดูชื่อผู้เล่นของ ไมอามี่ นะครับอินเตอร์ไมอามี่ว่าเอ้ย มีดารามีใครบ้างนอกจากเมสซี่ เอาตรงๆนะ กูไม่รู้จักใครเลยไอสัตว์นะครับโอ้โหเมสซี่ไปเหนื่อยกันนะไปก็เหนื่อยเหมือนกันแต่อย่างไรก็ตาม ถ้ายังอยู่ในยุโรปอยู่กับบาร์ซ่า นะครับความเข้มข้นมันจะสูงกว่าไม่ว่าคุณจะค้าแข้งในลีกเอิงค้าแข้งในลาลิกาหรือท้าทายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอะไรก็ตามแต่ ถ้าในยุโรปเนี่ยความเข้มข้นมันสูง มันเครียด มันไม่สบายพี่เมสซี่เนี่ยอายุ36แล้ว นะครับจริงๆมันแขวนสตั๊ดได้แล้ว หลายคนแขวนสตั๊ดไปแล้วนะฮะก่อน 36 อีก เพราะฉะนั้นไปค้าแข้งอเมริกา เล่นสบายๆเงินไม่ใช่ปัญหาได้น้อยกว่าที่ซาอุแต่โอ้โหแค่นี้เขาก็ใช้ไม่หมดแล้วนะครับผมว่าเลือกถูกแล้วล่ะ เลือกเอาสบายเอาเตะแบบชิลๆดีกว่า นะมีบรรยากาศ แบบไมอามี่ไมอามี่ <laughs>